สวัสดีค่ะ โอ้รอสวัสดีค่ะคุณลุงมาดูนี่นะตอนนี้เด็กๆกำลังแต่งตัวนะคะตอนนี้ วันนี้พี่นพแม่มาด้วย <laughs> เห็นแม่แล้ว เห็นแม่แล้วไม่ร้องแล้วครับเป็นเด็กดีแล้วครับ โอ้หล่อมากเลยเต่าน้อยนี่ ชุดเก่าของพี่ดาวนะคะ เราก็มีเครื่องเสียงนะคะเป็นของ เครื่องเสียงสดนะคะแม่สิง ใครเห็นพ่อเต็มบ่ เห็นพ่อเต็มบ่ เอามากระไผ่ บอกเอารถเขาก็จอดนี่เลย เอาไปจอดปูนมองมีทางอยู่ ไปจอดน้ำกันกับของแม่ว่อน แต่งแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูหมูอ้วนกัน นี่ เด็กๆนะคะน้องพลอยทองพี่นพรัตน์ สาวอุ้มบุญปุ้ยกระโปรงแม่ฮัด อิงติ้ง <laughs> สุดยอดกระโปรงบาน สาวกระโปรงเหียนภาพบ่ชัดอีกแล้ว สาวกระโปรงเหียนเรานะคะ ชุดของน้องนาโนบ่ โอ้ยผู้บ่าวนี่ก็ได้ โมโหอยู่เนาะใส่ชุด นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดู น้องดาวกันนะคะอันนี้พี่นพพี่เลิศรักนะคะพี่เลิศรัก โอ้คนรอคนรอแม่ตีเพิ่นถามหา คนหล่ออยู่นี่นะคะคนหล่ออุ้ยสาวสวยมาแล้ว
ตรงหรือเปล่า
สวยมากค่ะจะมาลำหน้านาคใช่ไหมนี่
มีนัดอะไรกันนะคะ
จะมาลำหน้านาคใช่ไหม
เดี๋ยวจะอ้วกแล้ว
<laughs>
ใช่ค่ะ
โอ้ใช่ค่ะเขาว่า
หน้าหนักหลังหนักตรงไหนหนูก็ลำได้หมดเลยค่ะ
<laughs> อันนั้นพี่บุญชูบ่นั่น
จ้าพี่
ปาด
เขาห้องเย็นเย็น
บุญชูมาอยู่กับน้องดา
อยู่นั่นมันแอ
ว
อัดมันฮ้อน
แมนพุ่น โอ้คนหล่อนะคะคนหล่อ
กินอย่างเดียวครับพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
ถ่ายคนหล่อ
พี่ลี
แม่มาใช่ไหมเดี๋ยวไปหาแม่กัน
หน่อยแม่สม โอเคค่ะคนหล่อนี่บ่เสื้อเหลืองนี่บ่ค่ะแม่ซี่อยากเห็นหน้า
รอเสียเหลือ ไล่ตัวให้
นี่
FC เบิ่งบ่ได้อยู่นี่โทรศัพท์มีปัญหาอีกแล้ว
รับรองว่ามือนี่คนรอเมื่อยแท้แน่นอน
ไปหอดบ้านนอกครับ
อ๋อวันนี้เรามีช่างมาแต่งตัวให้เลยนะคะนี่ช่างประจำตัว
กินเยอะๆลูกกินเยอะๆช่างประจำตัวหมูดาว
มาแล้ว
เนี่ยค่ะเป็นช่างที่ตัดชุดนี้ให้น้องดาวนะคะ
เออใช่ค่ะมาแต่งเองเลยนะคะวันนี้โอ้ ตามมาแต่งตัวให้ด้วย
ตามมาแต่งตัวให้ด้วยถึงที่
<laughs> แต่งให้นาคเสร็จก็มาแต่งให้น้องดาวเราต่อนะคะ หล่อมากค่ะหล่อมากโอ้
โอ้ยโทษพี่โทษโทษ พี่หนูโทษ
<laughs> เด็กน้อยเราต้องมีเสบียงให้กินนะคะ ไม่งั้นแต่งตัวไม่เสร็จนะคะ
มาแล้วอีหลีลูกข่อยอะ
ดูนะคะ แม่ลีขนมา แม่ลีขนเสบียงมา สุดยอดเลย โอ้แม่ FC บอกว่าอยากเห็นหน้าแม่ลีนี่ไงคะแม่ลีมาแล้วนะคะนี่คนสวยมาแล้วค่ะ <laughs> ไปเอาเสบียงมาให้ลูกชายนะคะ แม่ลีสุดสวยสุดยอดเพื่อนว่า
สวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจหมดเลย
ไปหมดเลย
ไปหมดเลย
<laughs> นี่โอ้ย
สวยไปหมดเลย
อะไรนะพระพิฆเนศน้อยของเรา หล่อมาก เลิศเลย
กล้วยหอมกล้วยไข่ใส่กล้วยนี่ใส่ให้น้องน้ำว้า
ใช่ค่ะแม่ลีฝ่ายเสบียง
ไม่เอาไม่เอา
จะฝากขอบคุณเพิ่นหลายลูกเดี๋ยวเพิ่นแต่งบ่ทันแล้ว ให้เพิ่นแต่งเสร็จก่อนจังขอบคุณเพิ่น
เขาที่บอกว่าคนโยนอาหารน่ะโยนเร็วๆในเถาะยิงกับท่าน
<laughs> เสียดายพี่ปี ใช่ค่ะพี่แขกหนูเสียดายมากเลยหนูสาดเตรียมของมาพร้อมทุกอย่างแต่ว่าลูกสาวไม่เป็นใจเลย
แน่แน่แน่ไม่เลียให้ก่อน
ให้คุณชอบหน่อย
มานี่แน่แน่
บุญชู
นะคะ
ให้บุญชูไม่ใช่บุญโชค
เครื่องข่อยพอมึงเลยแน่แน่แน่ ไม่ต้องไปจับเพิ่น
อย่าลืมหาอะไรทานนะคะค่ะเรา
พี่ลีโยนมาเลยน่ะโยนเลยเออ
เสบียงอาหารของน้องดาวนะ
ทานแล้วค่ะตอน
โยนมาทางนี้โยนมา
คะเสบียงอาหาร
นี้เรา
ฝั่งนี้
ของน้องดาวนะคะ
ทานเรียบร้อยแล้วนะคะ
เสบียงอาหารให้เด็กๆทุกเชือกแล้วนะคะ
อันนี้ก็คือดอกไม้นะคะ ดอกไม้สดนะคะที่ เราจะให้น้องดาวมอบให้กับพี่นาคเสือตอนที่ ขึ้นโบสถ์นะคะขึ้นโบสถ์ไปบวชนะคะตอนนี้ ดอกไม้สดเป็นหยัง ไล่สดบ่ได้สิ
มันเขา
โอ้ช่องน้องดาวไล่สดบ่ได้เด้อค่ะนี่
มันข่างอ่ะ
โอ้
เอาเครื่องของแม่ว่อน
เอาเบิ่งของแม่สมถาไปก่อน มาค่ะมาเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ปีนะเด้อค่ะพี่ปีบ่มาแต่ว่า
พอขอไม่สี
แม่ก็มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ
นี่ไว้
ให้ทุกๆคนเลยค่ะ ใช่ค่ะมีช่างมาแต่งตัวให้
ไม่รู้ พี่ลีกาว่ากี่เมตร
โดยตรงเลยนะคะนี่
5 เมตรเหรอ
ถึง3 เมตรเลย
ประมาณ 3 เมตร 50
ต้องถามช่างค่ะ
ประมาณ 2 เมตร 2 เมตร 7 2
ต้องถา
<laughs>
เมตร 7 2 เมตร
มช่าง
8
ใช่ค่ะพระพิฆเนศน้อยของเราใส่ชุดเข้าไปแล้วสุดยอดเลยค่ะนี่
น้องดาวมีช่างมาแต่งตัวโดยพิเศษนะคะวันนี้ค่ะ
มาค่ะมา โอ๊ยแม่สีลุกขึ้นบังกล้องข่อยเบิดข่อยตกใจเบิด <laughs>
อีหยัง
หล่อมาก
พ่อใหญ่พริกพ่อใหญ่พริก
ซุปตาแต่งตัวหล่อ
เดี๋ยวคือจัง
ร่วมงานบวชน้องเสือ
ข้างหลังก็พี่บุญชูนะคะ
ร่วมงานบวชนาคเสือ
พี่บุญชูก็หล่อไม่แพ้กันกับน้องเลย พูดนะต่อแถวน้องแล้ว เตรียมตัวเดินแล้วค่ะนี่
ไม่กินกล้วยไม่กินกล้วยแล้ว กล้วยกับปากนี่ลูก
วันนี้สไตลิสต์มาแต่งตัวให้ด้วยใช่ค่ะ
จะลบลูกทีละคำ ตาเหลือกให้ตาเหลือก
ตามที่ว่าแบบนั้นด้วย
ก่อน ไม่กินกล้วยแล้วนะคะ
หล่อมากค่ะ
โอเคได้แล้วแม่สม
ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ
อ๋อ
แม่สมได้แล้ว โอเค
อ๋อพี่บุญชูนะคะ
รอแล้วรอแล้ว รอแล้ว
แม่สมอ่านเม้นหน่อยมีคนให้ไปเอาไอติมค่ะใส่นอใส่นอเดี๋ยว
โอ้หล่อมากเลยโอ้คนป้อนอาหารดูคนป้อนอาหารนะคะ
อ่านก่อนอ่านก่อน ก็ขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้อ่านเพราะว่า เมื่อกี้คุยกับพ่อเสียมอยู่ เรามีช่าง
กินใหญ่
หมดตรงนี้แหละไม่
กินเก่งมาก
กินไม่เดิน
กำลังหิว อาทิตย์หนึ่งนะ
แม่พี่ตีไป
ที่วัดไปใช่ไหมคะ
เอาไอติมหน่อยจ้าหนูจ่ายตังค์แล้วพี่วาสนาจีนเสมียนเท่าไหร่คะคุณพี่ไอติมเท่าไหร่คะเดี๋ยวจะให้แม่สีไปเอามาให้ค่ะ
ไหนไหนถามช่างก่อนนะคะตอนมาวัดขนาดไหนนะ โอ้ ชุดก็เลยมันไม่พอดีใช่ไหมคะ
ดาว
หมายถึงข้อเท้าแต่ชุดอะโอเค
ไป เอา
แต่ข้อเท้าน้องอะ
ไอติมมาให้เพิ่นเนี่ยเพิ่นจ่ายเงินแล้วแม่
มันแย่ไป
FC เพิ่นสั่งแล้วไอติม
ดัดแปลงใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่ค่ะ
จอดอยู่วางนี่
ไม่ก็ไม่ข้อเท้า
ข้อเท้าก็ใส่
อ้วนขึ้นน้องอ้วนขึ้น
น้องอ้วนขึ้นนะคะน้องอ้วน
โอ้โหขอบคุณกำลัง
ตอน วัดพอดีนะคะ
1,222ท่านนะคะ ขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ
มีช่างแต่งตัวส่วนตัว
น้องมิ่งไม่ได้มานะคะ มาแต่คุณแม่สีกับคุณตาพริกนะคะ ส่วนพี่ปีใหม่ก็ไม่ได้มานะคะ มาแต่แม่สมกับพ่อเสมนะคะ มาเป็นกำลังใจให้เดอะแก๊งของเรา แม่ลีไปไหนแม่ลีก็ส่งเสบียงลูกชายอยู่นี่นะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ
อย่างหล่อเลยค่ะหล่อมาก
ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ภาพมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าใช้เครื่องของแม่ไลท์นะคะ ไม่ใช่เครื่องของพ่อน้องดาว
โอ้ยน่ารักแท้พะนะ
ชัดไหมคะ ชัดไหม มันต้องกดใช่ตรงนี้
พ่อเต็ม กับพ่อใหญ่พริกไปเอาไอศครีมเนี่ยไปแม่ FC เพิ่นสั่งไว้แล้วถามเพิ่นว่าไอศครีมที่แม่ FC เพิ่นโทรมาสั่ง
ตอนนี้เราก็รอขบวนแห่นะคะถ้ารถนาคออกมา
แม่น เพิ่นสั่งไว้แล้ว
ถ้ารถนาคออกมาเราก็จะไปเลยนะคะ เราก็จะพาน้อง ไปต่อแถวขบวนกับรถนาคเลยนะคะ
หล่อมากค่ะหนุ่มหล่อนะคะ สุดไฮโซมากใส่
พ่ อมองให้หน่อยพ่อเอ้ย
ดู พูดไม่ออก <laughs> เลิศมากค่ะใช่ค่ะหล่อมากนี่
นี่แหม
มีนี่ด้วยนะคะ
เอาอะไรดาว
อืม
เทเลยพี่ลี่เทเลยไม่เอา
อย่างหล่อเลยค่ะ หล่อมากค่ะ
โยนไปค่ะดาว
อยากได้ในมือ
โอ้อันที่เทในลงพื้นไม่เอาจะเอาในย่าม
ไม่เอามันมีมันดินมันมีดิน
หล่อหล่อหล่อเดี๋ยวขอแคปข้างหน้าก่อนนะ
ไม่กินกล้วยด้วย
ขอแคปข้างหน้าก่อนหล่อมาก
เอาเต้นเต้นเต้นสิดีใจไหมพี่เสือได้บวชแล้วดีใจไหมครับ
เต้นก่อน
เต้นก่อนนะโยกหน่อยเร็วโยกหน่อยเร็วลูกเร็วโยกหน่อยคนรอขออย่างเดียวขอกินอย่างเดียวไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs> ผมกินอย่างเดียว
กินแต่มันเหรอ
เออมัดแบบนั้นได้ไหมมันมองไม่เห็นนะพ่อถ้ามัดแบบนั้นอ่ะ
แล้วผมล็อกไว้ตรงนี้ปล่อยก็ได้มั้งครับ
โอ้ในมือ
เพิ่นล็อกแล้วไหมพ่อเพิ่นล็อกใน
ปล่อยเลย
ดู
กลางแล้ว
ล็อกกับพอแล้วปล่อยเลยครับ
เพิ่น ล็อกแล้วปล่อยได้เลย
ไม่ต้องมัดพอ
ขอบคุณคุณพี่อุ้ยนะคะสำหรับชุดสวยแล้วก็พวงมาลัยสวยๆที่ให้น้องดาวนะคะ
ไม่กินกล้วย
ชุดนี้เป็นของพี่อุ้ยทั้งชุดเลยทั้งเครื่องประดับและก็พวงมาลัยสวยๆนะ
<laughs> ขอกินอย่างเดียวค่ะ
สวยมากชุดพี่อุ้ย
คะ โอ้ขอบคุณมากๆ
อืม
พี่อุ้ยจัดให้น้องดาวเต็มยศ
ค่ะ
ฮ่
มาก
จัดให้น้องดาวเต็มยศ
าสุดยอดเลยค่ะ
ดาวเอ้ยหนูก็ไม่กินนะลูกพี่เอาให้
เลยขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้พี่อุ้ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการ
อันนี้ก็พวง มาลัยของคุณอุ้ยนะคะพวงมาลัยดอกไม้สด
โอ
เดี๋ยวบาง้ทีน้องอาจจะไม่ถึงโบสถ์เดี๋ยวคล้องให้ตอนหน้าขึ้นรถเลยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับผม
เนาะพี่อุ้ยเนาะหนูต้องขออนุญาตด้วยเพราะว่าช้างมันเยอะจริงๆเราอาจจะไปไม่ถึงโบสถ์ เพราะว่าบางทีมันบอกไม่ถูกเนาะเวลาเราเดินทางไปน่ะเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรเราก็จะพา
นี่นะครับ
เอาอย่างนี้นะครับ
น้องแวะข้างทางเลย
ตอนหน้าเคลื่อนขบวนมา น้องดาวจะเป็นคน
เดี๋ยวเราจะ
น้องดาวจะเป็นคนมอบพวงมาลัยอันนี้นะครับ
เป็นคนมอบพวงมาลัยนี้ ให้น้องเสือนะคะเนาะขออนุญาตตรงนี้เลยแล้วกันนะพี่อุ้ยเพราะว่าช้างจำนวนเยอะมากหนูคิดว่าช้างจะไม่เยอะขนาดนี้แต่พอมาจริงๆอ่ะ
โอ้สวยมาก
สวยมากนะครับ
เยอะมากค่ะเยอะมาก
อืม
พวงมาลัยสดค่ะ
สวยค่ะสวยเลย
ดอกไม้สดนะคะดอกไม้สด
ครับอันนี้ของคุณอุ้ยนะครับ
อืม
ใช่ค่ะที่จะมอบให้น้องดาวมอบให้
ใช่ค่ะ
นี่นะครับสวยมากครับผม
นะคะ โอ้โห
อื
คือรอแต่
ม
โอ้ถ้าใส่หัว
ลูกอะ
เด่นมากเลยอ่ะ
โอ้สวยมากนะครับ
แม่บุกยามเลยพี่น้องเอ้ยในพื้นข่อยบ่เอาข่อยสิเอาในยาม
จ้าขอบคุณค่ะ พวงมาลัยดอกไม้สดก็สวยใช่ค่ะดอกไม้สดค่ะนี่
พอต้องผ้ายามออกวะ
จัดหนักจัดเต็มเลยค่ะวันนี้เสีย
ครับนี่
ไม่ยอมหรอกพี่
ดาวของเรา
ไม่
ครับ
พี่ลีต้องเอาย่ามออก
ยอม
อ้าบ่ยอมบ่ยอม
พี่ลีออกมา พี่ลีออกมา
บ่ยอมบ่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอมไม่
ผมสิเอาให้หมดเลยแมรี่
พี่ลีต้องเอาไปไว้ข้างหลังเดี๋ยวให้พ่อเขาสะพาย
ผมจะเอาให้หมดเลย
มาแบ่ งไม้บุญชูหน่อยนิดหนึ่งพี่ลี
พี่ลีแบ่งให้บุญชูหน่อย
แบ่งไม้บุญชูหน่อย
ไม่มีกระเป๋าไหมบุญชูไม่มีกระเป๋าแต่ว่าเทให้กินตอนนี้
สิไปสายแดดฮ้อนแดดฮ้อนเขาโฮมเขาโฮม
นี่มากินตรงนี้พี่ลีแบ่ง
เอาขบวนมาแล้วขบวนมาแล้ว
อ๋อเริ่ม
จริงบอก
คนเริ่มมาแล้ว
ขบวนเริ่มแล้วนะคะ
บอกมา
ไปเรา
เดินขบวนแล้วอ๋อเพิ่นเดินขบวนแล้วเพิ่นว่า ไปงั้นเราตามไป
เอาย่ามให้บ้างย่ามไม่เจ้าย่าม พี่ลีไม่ต้องเอาของเข้ามาใกล้น้องนะ
เดี๋ยวเพิ่งพี่ลี
เดี๋ยวโบเบรกเพิ่นไปพร้อมหัว เดี๋ยวเอาถือ
โอ้ยมีหยังล่ะพ่อย <laughs> แม่ตกใจหมด
จากบ้านบัวบานนะคะ
ฮะ
อยู่ใกล้ๆบ้านบัวบาน
ฮะ
เดี๋ยวจอดตรงนั้นก็รอก่อนค่ะรอก่อน
อ๋อน้องดาวเราเตรียมมอบแล้วนะคะ
ขอจอดรถหนักเอาพวงมาไล่เลยค่ะ ไม่รอบน้อยให้
ไปแล้วไปแล้วคนหล่อจะไปมอบพวงมาลัยให้นาคเสือนะคะ
ผู้ใหญ่ไปหน้ามาเอา
ฮับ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  ดาวเบียดแม่ ดาวเบียดแม่ โอ้ สุดยอดเลยค่ะนี่
ข้างล่างก็จะเป็นสี เดี๋ยวสร้างสียับเขียวอ่อน
เดี๋ยวงั้นคุณแม่ขออนุญาตจบไลฟ์สดนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไง
โอ้
จ้ามีหลังเดียวแล้วก็มีหมาแล้วก็
สวัสดีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
เก็บช้างไม่มีใครเก็บ